ความสมบูรณ์ของปาล์มแปลงนี้บำรุงมา ต่อเนื่องมาเป็นปีที่สอง ปีที่สามเพราะเราใช้ต่อเนื่องปีหนึ่งสามครั้ง แต่การติดทลาย อยู่ที่เอ็มโกรนะไม่ใช่อยู่ที่ปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกสิบ
ค่ะ
ทางทางปุ๋ยเคมีไม่ค่อยตอบโจทย์มากเท่าใดเป็นต้นทุนที่สูงด้วยแต่การติดให้ถ้าลายเยอะต้องเอ็มโกรครับแต่เกณฑ์ของเราที่ทำผลผลิตก็คือต่อไร่ก็คือให้อยู่ที่หกตันกว่า
ค่ะ หกตันกว่าต่อ
ต่อปี
ต่อไร่ต่อปี
ทำยากนะ ทำยากทำยากแต่ลดต้นทุนเยอะนะ
ค่ะ
เราใช้ เอ็มโก เมื่อก่อนกับไม่ใช้ ต้นทุนของ เอ็มโก ลดลงเยอะ
ค่ะ อืม
จากเราใช้ตัวหลัก หลักสูตรของ ปีก่อนๆ
ค่ะ อืม
กลับมาเปลี่ยน เอ็มโก
ค่ะ
ลดต้นทุนไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็เราก็มีกำไรไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก
ค่ะ ใช่ ๆ ๆ
แต่เนี่ยไม่เหนื่อยด้วยนะหว่านอะไรก็ไม่เหนื่อย
ค่ะ ไม่เสียค่าแรง
ทำงานคนเดียวก็ทำได้
ค่ะ
อ่าใช่
<chuckles>